ร้านเป็ดพะโล้ลับๆอายุกว่าสามสิบปีอยู่ที่ตีนสะพานนวลฉวีครับร้านนี้ต้องบอกเป็นร้านโปรดผมเลยนี่ร้านนี้นี่เป็นเพิงแบบนี้นะครับผมอยู่ใต้ต้นไม้ร่มๆแต่ทีเด็ดของร้านนี้คือในย่านสะพานนวลฉวีนะครับจะมีร้านเป็ดพะโล้หลายร้านมากเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นขายเป็ดพะโล้เป็นตัวหรือว่าขายเป็นก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าร้านนี้เขาพิเศษตรงที่เขาเอามาทำอาหารแล้วเขาทำอร่อยด้วยเขาจะมีทั้งอาหารตามสั่งที่แบบเอาก๋วยเตี๋ยวเป็ดเป็นพื้นฐานกะเพราเป็ดข้าวหน้าเป็ดหรือว่าจะเป็นอะไรตามสั่งเกี่ยวกับเป็ดเขามีหมดเลยเครื่องในอะไรไส้โอ้โหมีหมดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันวันนี้อ่ะ นี่พี่เขากำลังทำอยู่เลยนี่ให้ดูเป็ดก่อนนี่นะครับก็จะมีเป็ดพะโล้ที่นี่ตรงตีนสะพานนวลฉวีเนี่ยเป็นย่านที่โหเป็ดพะโล้เยอะมากนะมีหลายเจ้าแล้วนี่นี่ทีเด็ดนี่มีไส้เป็ดด้วยมาดูนี่อันนี้คือข้าวหน้าเป็ดน่ากินมากนะนี่เป็นข้าวหน้าเป็ดครับเขาจะมีแบบเครื่องในมีอะไรด้วยนะนี่ครับกะเพราเป็ดเขาจะผัดแบบจานต่อจานแบบนี้เลย หืมหอมมากได้กลิ่นเลยคุณผู้ชมทีเด็ดนะมาร้านนี้ผมจะกินกะเพราเป็ดกับเกาเหลาเป็ด ตอนนี้เที่ยงก็ลูกค้าเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
แปดโมงถึงบ่ายสามครับ
เปิดแปดโมงถึงบ่ายสามแต่ถ้ามาบ่ายๆนี้บางทีบางอะไรอะไรเป็ดอาจจะหมดเขาเรียกอะไรหมดก็จะมีอะไรนี่นี่คืออะไรก็คือพวกเครื่องในอะไรพวกเนี้ยเนี่ยจะมาสั่งแบบกะเพราเครื่องในเป็ดอย่างนี้ก็ได้แต่ต้องมาเร็วๆหน่อยถ้ามาช้าพวกเครื่องในอะไรพวกเนี้ยพวกไส้มันจะหมดก่อนเนี่ยน่ากินมากดู มาแล้วครับคุณผู้ชมปกติผมมาร้านนี้ทีเด็ดที่ผมจะกินก็จะต้องมีกะเพราเป็ดหนึ่งจานนะครับปกติจะสั่งประจำเลยแล้วก็เกาเหลาเป็ดนะครับผมแบบนี้อ่าแต่วันนี้มารีวิวทั้งทีก็เลยเพิ่มข้าวหน้าเป็ดมาด้วยงั้นเอาไล่จากของโปรดผมก่อนกะเพราเป็ดเขาเลยเขาจะเอาเป็ดพะโล้เนี่ยแหละครับที่เขาขายเป็นตัวเนี่ยมันค่อนข้างนุ่มอยู่แล้วนะครับมาทำกะเพรา อือหือเป็ดนุ่มมากนุ่มไม่สาบ หนังใต้มันน้อยเนื้อเนี่ยเคี้ยวไปละลายในปากแล้วมัน ซึมซับรสชาติของกะเพราที่จัดจ้านได้ดีแล้วชอบมากที่เขาใส่พริกหนุ่มอ่ะพริกสดอ่ะมันเข้ากับเป็ดมากเลยคุณผู้ชม เนี่ยพริกนะอื้อหือ เกาเหลานี่ของโปรดผมบางครั้งผมจะมาสั่งไส้เป็ดเพียวๆเลยเกาเหลาร้านนี้ความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวเขาคือเขาจะเอาตัวน้ำเป็ดพะโล้เขาทำเป็ดพะโล้หลายตัวใช่ไหมวันหนึ่งอ่ะเขาเอาตัวน้ำเป็ดพะโล้มาเป็นหัวเชื้อแล้วมาทำเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอีกทีหนึ่งมันเลยแบบค่อนข้างเข้มข้นและอร่อย ตับตับดูดิ ตับไม่แข็งนะเขาต้มได้พอดีเลยอ่ะ โอ้โหกึ๋น กึ๋นกึ๋น เด้งเด้ง โหกึ๋นยังนุ่มเลยทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้บอกน้ำจิ้มเขาเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว แบบโบราณหายากเดี๋ยวนี้น้ำจิ้มส่วนใหญ่มันจะแบบเป็นกึ่งๆแบบพริกดองใช่ไหม อันนี้เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนี่ข้าวหน้าเป็ดจะให้น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวมาหน่อยนึง ใส่ลงไปนี่โอ้โหเขาจะราดน้ำแบบพะโล้เป็ดพะโล้มานิดนึงอ่ะคุณผู้ชม อืม เป็ดนุ่มอยู่แล้วข้าวแบบเป็นข้าวแบบร่วนๆแห้งๆมันเข้ากับเวลาราดน้ำกับน้ำจิ้มคือสุดคล้ายๆน้ำจิ้มข้าวมันไก่มีความแบบเต้าเจี้ยวมีความหอมขิงด้วยแล้วก็มีรสชาติจัดจ้านจากพริกอะไรด้วยบอกได้เลยว่า ร้านนี้อร่อย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยแต่จานที่ห้ามพลาดเลยแต่ว่ามันมีน้อยมากคุณผู้ชมเพราะวันหนึ่งมันจะมีประมาณแบบไม่ถึงสิบที่นั่นคืออันนี้ครับคอเป็ดครับ อันนี้มีน้อยแต่อร่อยมากขออนุญาตนะคุณผู้ชมจะกินคอเป็ดนี่ต้องมือ ต้องมือจริง นะครับผมแตะน้ำจิ้มนิดนึงน้ำจิ้มสูตรเต้าเจี้ยวนี่แหละ อันนี้คือของจริงแต่ถ้ามาเช้าหมดเพราะว่าคอมันตัวหนึ่งมีอันเดียวไงคือเขาทำเป็ดไม่มัน ตรงคอเนี่ยมันจะเป็นหนังใต้หนังมันไม่มีมันไงมันเลยกินอร่อยมาก อันนี้ห้ามพลาดนะมานะคอเป็ดต้องสั่งครับก็ถ้าใครมีโอกาสก็ลองมาชิมกันนะครับผมร้านนี้อยู่บริเวณตีนสะพานนวลฉวีเลยขาที่จะเข้าไปทางดอนเมืองศรีสมานนะครับไงก็แวะมาชิมกันแล้วมาดูกันว่ากินกับเชฟ อี พี หน้าผมจะพาไปชิมของอร่อยที่ไหนก็ดีอย่าลืมกดติดตามเราไว้ได้เลยนะครับ